ninety-five point five Virgin Hits.
มาแล้วนะครับน้องชายพี่บอยเองไอซ์ศรัณยูวินัยพานิชจ้าเย้เปิดไม่ผิดอ่ะ
อันไหนพี่
ของเธอแรงนะไอนะ มาปุ๊บพี่เปิดไม่ผิดปั๊บเอ๊ะทำไมเสียงไอซ์เบาไปนะฮะ
อ่าก็ทำไมเสียงไม่ก้องก้องอ่า
อ่าได้ยินชัดเจนนะ
ได้ยินครับผม
มาเลยมา
พี่บอยได้ยินนะครับ
โอ้ยตายละ หูเกือบแตกมาไอซ์เล่าให้ฟังนิดนึงหายไปนานมากเลยอ่ะจำได้ล่าสุดที่เป็นน่ารักเกินอ่ะ
ครับผม ครับผม มารามเกินอ่ะอ่า
ใช่ถูกต้องน่ารามอ่ะ
อ่า
กลับมาคราวนี้มีอะไรมาฝากกันบ้างครับ
ครับผม ซิงเกิลใหม่ครับ Double Love ครับ featuring กับน้องน้ำชา
Double Love นี่นะฮะก็
ครับผมเพราะว่า
อืม
เรารู้สึกว่าแบบเราทำเพลงมาสักระยะหนึ่งแล้วใช่ไหมพี่บอยแล้วเราก็อยู่ในวงการนี้อ่ะแล้วเราก็รู้สึกว่าเออ
อ่า ครับ วงการไหนอ่ะ
วงการแบบวงการเพลงแบบวัยรุ่น
<laughs> เออไงต่อ
นะครับคือเราก็อยู่มาแล้วเราก็รู้สึกว่าเอ้ยการที่เราอยู่ได้อย่างเงี้ยมันไม่ใช่แค่แบบแรงสนับสนุนของแฟนเพลงหรือว่าแค่เขาชอบในผลงาน
อือฮึ
แต่ว่ามันน่าจะเกิดขึ้นจากความรักจากทั้งแฟนเพลงจากทั้งทีมงานที่ทำงานให้เราจากทั้งแบบทุกอย่างที่อยู่รอบตัวเรามันก็เลยไม่ใช่แค่รักแต่เป็น double rock อ่ะเออ
อ๋อ อย่าไม่ได้รักอย่างเดียวนะจะเป็น double love
น่า double rock อ่ะ
นั่นไงอยากโชว์เว็บแคมมากๆเลย double love
ใช่ ใช่อ๋อนี่คือเว็บแคมเหรอครับ
ใช่ใช่
double แล้วอันนี้แคมฟ็อกเหมือนกันมา
เปล่าครับ
อ๋อแบบ
คล้ายๆกันต้องให้นานามาจัดรายการถึงจะเป็นแคมป๊อกคนเข้ามาดูมีสองแคมด้วยนะแคมซ้ายแคมขวา
อ่า
เลือกอ่ะชอบแคมไหน หันไปเล่นกับกล้องนั้นได้เลยหันไปเล่นกับแคมนั้นได้เลย
อ๋อ สวัสดีแคมพี่นานาครับ อ้าว คืออะไรพี่คือกล้องพี่นานา
ดังเนาะอืมอ่ะมาคุยกันต่อ
ครับผม
กลับมาหนนี้มีความแตกต่างจากงานเก่าๆหรือว่าซิงเกิลเก่าๆของไอซ์ยังไงบ้าง
เราว่ามันแตกต่างนะพี่บอยคืออย่างน่ารักเกินที่ผ่านมาเราพยายามที่จะทำให้มันทันสมัยเป็นอิเล็กทรอนิกาเข้ากับโลกใบนี้แบบ
อืม
Billboard Chart เลยใช่แต่ว่าตอนนี้เนี่ย
Yeah, that's right.
we back to the basic
<laughs> Back to the nature.
yeah yeah back to the nature because เพราะว่าเรารู้สึกว่าเพลงแบบนี้มันน่าจะเหมาะกับเพลงไทยคนไทยแล้วก็หลายๆคนที่บริโภคเพลงก็คือแนวเพลงที่มันมีความเป็นป๊อปที่เป็นแบบแปดสิบ
Yeah, that's right. อ๋อ
เก้าสิบเป็น variety pop ที่มันแบบกระแทกจริงๆฮิตจริงๆอ่าเข้าถึงง่ายใช่ครับผม
ครับผมเข้าถึงง่ายร้องตามได้เต้นตามได้นะฮะพี่ฟังแล้วเนี่ยมันเหมือนเพลงเพลงหนึ่งครับผมนั้นเอ่อ
ใช่แล้ว อันไหนครับพี่อันไหนครับพี่
ครับไอซ์ครับเนี่ยบ้านของพี่ทำนา
นาทำนา
และปลูกข้าวทุกเมื่อ
น้องก็ทำนาเกลือ
ไปไกลละไปไกลละก็คือว่าเป็นเพลงแบบแนวแบบที่คนไทยเป็นคอคนไทยอ่ะ
ใช่ featuring กันแบบน่ารักด้วยภาษาหยอกเอินกัน
อ่า
ดูเข้าถึงทุกเพศทุกวัย
ใช่ถูกต้องนะครับชื่อเพลงว่า
ครับผม
Double Love นะฮะ งานนี้ได้น้องน้ำชามาร่วม featuring
Double Love ครับผม featuring กันครับผม
Yeah that's right นะฮะ
จริงๆมันแทบจะ duet ด้วยซ้ำอ่ะพี่คือ duet ก็คือเหมือนแบบร้องด้วยกันเลยอ่ะใช่แต่ว่าเพียงแต่ว่าในอัลบั้มนี้ก็คือเชิญน้องน้ำชาเข้ามาหนึ่งเพลง
เพราะว่า เท่าเทียมกัน อืม อ๋อ
ในการทำงานเนี่ยโดยส่วนใหญ่แล้วก็อาจจะไม่ได้รบกวนน้องมากเพราะว่าน้องน้ำชาก็มีภารกิจเยอะใช่ไหมครับ
ครับ อ่าฮะน้องรวยแล้วไงน้องไม่ได้มีปัญหาเรื่องเงินไงเข้าใจป่ะ
เอ้ ย ก็ไม่ขนาดนั้นก็น้ำชาก็เป็นคนตั้งใจทำงานแต่ว่าน้องมีโรงแรมหลายที่มากเลยนะพี่
<laughs> เจ๋งป่ะ
จริงๆแล้วก็ตอนนี้นะล่าสุดมีธุรกิจใหม่ไม่ใช่
หรอ มี voucher แบบของฟรีป่ะ
นี่เรา เราพูดเรื่องอะไรเนี่ย
อ่ะไอซ์กำลังจะบอกว่าเพราะว่าหลายคนเนี่ยเข้าใจว่าอ้าวกลับมาคราวนี้มาแบบมาร้องคู่กันเลยเหรอ
ครับพี่ อ่าไม่ไม่
จ ริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นเฉพาะซิงเกิลแรกปล่อยตัว
แค่ซิงเกิลนี้เดี๋ยวซิงเกิลต่อไปก็จะเป็นอะไรอีกอะไรอีกต่อไป
เปิดตัว
ซึ่งก็ไม่ได้มีน้องน้ำชาแล้วอะไรเงี้ย
เออ ครับผมนะฮะพูดถึงเรื่องของซิงเกิลต่อๆไปเนี่ยนะฮะ Mood and Tone หรือว่ารูปแบบของอัลบั้มชุดนี้ชุดที่เท่าไหร่แล้วนะไอซ์
ครับผม ชุดที่ห้าแล้วครับพี่บอย
ชุดที่ห้าแล้วเนาะ
ครับผมชุดที่ห้า
มันจะออกมาในแนวไหนนอกจากเพลงที่เพลงเปิดเพลงเนี้ย
กลิ่นอัลบั้มของอัลบั้มนี้ทั้งอัลบั้มเนี่ย เราต้องการจะให้มองโลกแบบมุมบวก positive thinking
อ๋อ positive thinking
ใช่ positive thinking yeah
yeah that's right
yeah because you know
because
I'm a plain of สมัยอะ <laughs> สำเนียง
ฉันเสียหลักอ่ะพี่เสียหลักอ่ะไอซ์
<laughs> ครับผม เพราะว่าเรารู้สึกว่าเออเราคือต่อให้เราอกหักอะพี่บอย แต่ถ้าเรามองโลกในมุมดีคือเหมือนแบบเพลงทุกเพลงในอัลบั้มเนี้ยคือต่อให้เราอกหักต่อให้เราเสียใจอะไรก็ตาม
อ่า
แต่ว่ามันจะเป็นการอกหักเสียใจที่ถูกมองโดยมุมมองของคนที่มี
อืม
positive thinking มันจะไม่ลบมันจะไม่ negative มันจะไม่คว่ำโต๊ะ
อ๋อ
มันจะไม่ระเบิดขวด
ครับนะฮะ
เออมันไม่ใช่ปุ๊เออ
โอ้นะอุ้ยแต่ละมุกแต่ละมุกพี่ตามไม่ทันเลยอ่ะไอซ์จริงๆไม่รู้ว่าพี่แก่หรือว่าพี่ตกไปอยู่ในหลุมไหนอะไรอย่างเงี้ยนี่ทีนี้ถ้าเกิดว่าอยากจะดู
<laughs> ไม่ ครับผม
เอ็ม วง เอ็ม วี เพราะเพลงมันมาแล้วไงแค่ฟังเพลงก็คิดภาพออกแล้วเนี่ยนะฮะ
อ่า ขอบคุณมากครับผม
เราจะมีโอกาสได้ดู เอ็ม วี กันเมื่อไหร่ถ่ายทำไปหรือยังได้กี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
ถ่ายทำไปแล้วสามวันเลยพี่ เพราะว่าเราอยากให้ช็อตมาละเอียดมากวันที่หนึ่งมีนาคมนี้ก็จะ
อ่า
on air ให้ได้ดูกันแล้ว
อีกประมาณ เจ็ดแปด วัน
ใช่ประมาณเจ็ดแปดวัน แต่ว่าตอนนี้มี teaser on air แล้ว
อ๋อครับ
ใน YouTube นะครับนะครับ ไปดูใน YouTube
ยอดยอดวิวเป็นไงบ้าง
ตอนนี้ก็กระหน่ำเลยทีเดียวพี่
อ่าฮะ
คือที่บ้านกำลังกระหน่ำกด
จริงเหรอ
กดกด แม่วิวแบบใหญ่เลย
แม่วิวพันวิวกดกดกดตลอดเลยแฟนคลับอ่ะเขาให้การคอมเมนต์มายังไงมั่ง
ใช่ ใช่ ครับผม คือแฟนคลับเขาก็น่ารักแล้วก็เป็นกำลังใจของเราอยู่แล้ว คือชีวิตของเราเนี่ยเราอยู่ได้ในการเป็นนักร้องเนี่ยเรามีทั้งแฟนเพลงและแฟนคลับแฟนคลับเนี่ยเราจะเรียกว่าเป็นกลุ่มคนที่เขาให้กำลังใจเราในทุกๆสถานการณ์ที่เกิดขึ้นกับชีวิต
ครับ อ่าอยู่ข้างๆเราตลอดเวลา
ใช่เขาจะน่ารักกับเรามากแต่ว่าแฟนเพลงเนี่ยคือคนที่เราจะต้องออกไปหาไปเจอเขาไปพบเขาแล้วก็เราก็จะเจอแฟนเพลงกลุ่มใหม่ๆเข้ามาเรื่อยๆที่เขามาให้กำลังใจเราเหมือนกันแต่อาจจะไม่ได้ติดตามและให้กำลังใจเราขนาดแฟนคลับอะไรอย่างเงี้ยอ่า
แฟนเพลงละฮะ อืม นี่นะครับแต่ว่าอยู่ในวงการมายาวนานได้ขนาดนี้ก็ถือว่าต้องมีแฟนคลับแล้วก็แฟนเพลงให้กำลังใจเยอะแหละ
ครับผม ขอบคุณมากครับผม
นะฮะเขาบอกว่าไงบ้างเขาบอกว่าชอบไหม
เขาก็บอกว่า happy แล้วก็ชอบกับเพลงนี้แล้วก็บอกว่าเออเนี่ยตั้งแต่แบบพี่ไอซ์ออกอัลบั้มมาตั้งแต่สิบสองจนถึงตอนนี้
ว้ายสิบสองกล้าพูดฮ่า
รุ่นเดียวกับจัสตินนะครับ
จัสตินบีเบอร์ใช่ไหม
ทิมเบอร์เลกนี่แหละครับ
ฉันว่าแล้ว นี่รู้ว่าจะเล่นมุกนี้ไงก็เลยชงไปไง
ใช่
นั่นไงเออ
แหมรู้ทางน้องจริง
ก็
ครับผม
คงจะได้ฟังกันเร็วๆนี้สำหรับเอ่อ
ครับผม
เอ็มวี คงจะได้ดูกันเร็วๆนี้สำหรับเอ็ม
ครับผม
วี นะครับและถ้าเกิดว่าอยากดาวน์โหลดล่ะครับทำไงครับไอซ์
ครับผม ดอกจันหนึ่งสองสามศูนย์ศูนย์หนึ่งสี่แล้วกดโทรออกคุณจะได้เพลง Double Love
ถูกต้องนะฮะไว้ในโมบายของคุณนะฮะ
ครับ ใช่ครับ
ครับ
โมบายคือมูลี่อะไรอย่างเงี้ยป่ะพี่
ฉันไม่เล่นมุกกับแกฉันรู้สึกว่าเป็นมุกแป๊กๆที่แบบว่าพี่ตามไม่ทันไงไม่รู้เหมือนกันว่าไอซ์
ไม่เหมือนกัน ไม่ขำด้วยแล้วขำเอง
เอางี้ดีกว่าให้ฝากแล้วกันนะครับถึงแฟนคลับของไอซ์นะครับที่
ครับผม
เก้าสิบห้าจุดห้า Virgin Hits เนี่ยต้องบอกว่าเยอะมากเพราะว่าออกมากี่ซิงเกิลก็ต้องเปิดตลอดเลยอ่ะเพราะว่าแบบจ้างให้โทรก็มาขอใช่ป่ะ
ครับผม ซึ่งภูมิใจมากใช่พี่ที่เราสามารถจ้างและทำได้
จริงนะฮะเสียเงินไปเยอะป่ะ
<laughs> ไม่ใช่ คือภูมิใจมากจริงๆที่ Virgin เปิดให้เพราะว่า Virgin เนี่ยเรากล้าพูดเลยว่าคลื่นนี้เป็นคลื่นที่เปิดเฉพาะเพลงฮิตจริง ๆ แล้วก็เป็นคลื่นที่เป็นคลื่นที่มีความเสถียรมากในแง่ของการเปิดเพลงและการมอบรางวัล
ว้าว อืม เสถียรกับสถูปนี่คล้ายๆกันไหม
เออเหมือนสถุนนะ <laughs> ไม่เหมือนพี่
<laughs> ไงต่อไงต่อ
ก็นั่นแหละเราก็เลยภูมิใจมากๆ และดีใจมากที่ทุกซิงเกิลที่ออกมาเนี่ย แล้วก็พี่ๆก็เปิดเพลงเราแล้วก็ดูแลเราตลอดนะครับแล้วเพลงมันก็ฮิตจริง
อืม
ๆส่วนหนึ่งที่มันฮิตได้ก็เพราะว่าพี่ๆช่วยช่วยกันจริง
ครับ
ๆ ก็ขอบคุณมากๆจริงแล้วก็หวังว่าเพลงนี้จะเป็นอีกหนึ่งเพลงที่ได้มีโอกาสเปิดใน
อือหือ
Virgin Hits ตลอดเพราะว่ามันก็จะฮิตอะไรอย่างเงี้ยนะครับผม
อืม ครับผมนะครับต้องบอกว่าฟังแล้วไม่มีความสุขดีไงเพราะว่าเราก็ผ่านเรื่องเครียดๆกันมาหลายเรื่องแล้วเครียดตั้งแต่เห็นหน้ากันแล้วอะเครียดมากเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าอยากจะให้เพลงนี้เนี่ยนะครับมี
ครับผม อ่า อ่า <laughs> ครับผม
เขาเรียกว่าแบบติดชงติดชาร์ตก็ request เข้ามาเยอะๆกันแล้วกันชื่อเพลงว่าอะไรนะครับอีกทีหนึ่ง
เข้ามาเลยเยอะๆเยอะๆ Double Love
Double Love วันนี้ขอบคุณมากๆเนาะไอซ์ศรัณยูครับอัลบั้มเต็มคุยกันอีกนะ
ขอบคุณครับพี่บอยขอบคุณนะ ได้เลยพี่
โอเคครับ